อ่ะคุณแจนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ พี่แจนมีคำถามอะไรให้ฟอร์ดไหมแบบว่าอยากให้ฟอร์ดปรับเรื่องแบบอะไรอย่างงี้บ้างไหมมีไหม
ไม่มีค่ะแต่มีเรื่องที่จะบอกว่าคือว่าปกติแล้วอ่ะเป็นคนชอบต่อขนตา
อืม อ๋อชอบใช่ไหมอืม
แต่ว่า ใช่ใช่ไปให้เขาต่ออะค่ะ
ค่ะ
ก็คือไม่มีพื้นฐานเลยแต่คราวนี้มันเป็นช่วงงานว่างก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยลงเรียนเพราะว่าที่ต่อมามันติดปัญหาคือว่าพอต่อวันนี้วันรุ่งขึ้นมันเริ่มร่วงเริ่มร่วงก็เลยอยากรู้ว่าไอ้การต่อขนตาเนี่ยมันทำไมมันถึงได้หลุดง่ายเพราะเคยต่ออยู่อีกร้านหนึ่งอะคือเขาต่อดีแต่คราวนี้ตอนนี้เขาปิดร้านไปแล้ว
อืม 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 อืม
ก็เลยอยากรู้เทคนิคว่ามันต่างกันยังไงก็เลยลงเรียนเลย
อยากเรียนมาต่อคนมาต่อเองใช่ไหมล่ะแหมไม่ต้องมากักหรอกจริงๆแล้วอยากเรียนมาต่อตัวเองทั้งนั้นแหละ
ก็เลยลงเรียนแล้วก็เรียนก็สนุกดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนแรกคิดว่าคือเรียนต่อขนตามันน่าจะไม่ยากน่าจะเป็นแบบว่าจุ่มกาวแล้วก็วางบนขนตาแต่พอเข้ามาเรียนจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันมีเทคนิคที่ว่าเราไม่รู้พอเรารู้ปุ๊บมันพาแบบเราอยากทำอยากเปิดร้านทั้งที่มีอาชีพอื่น
อืม ใช่ใช่ ว้าย เอาเลยเอาเลยทำเลยทำเลยคนแจนยังไม่ได้ลงคนจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแจนยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ยังค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพเราไม่ได้อาชีพนี้เลยแต่โดยส่วนตัวคือชอบ
ส่งการบ้าน จริงเหรอ ชอบไปเฉยใช่ไหม
ค่ะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวส่งการบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวจะตรวจการบ้านให้แบบหนักหน่วงเลยโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ